ปลาสวยงามที่ผมเลี้ยงไว้ครับผม ในตู้ยามค่ำคืนผม วันนี้เปลี่ยนน้ำปลาออกครึ่งหนึ่งเติมน้ำเก่าออกแล้วเติมน้ำใหม่ครับ ปลาสวยงามที่ผมเลี้ยงไว้ครับ เติมออกซิเจนในน้ำตลอดเพราะว่าบัวเมซอนมาออกไปแล้วเพราะเน่าครับเลยต้องเปลี่ยนน้ำใหม่ครับ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมบูชาไว้ ครับ ผมทำ YouTube ตามภาษา คนออทิสติกครับที่ทำ YouTube ครับ นี่คือพระเยซูคริสต์กับไม้กางเขนพระเยซูคริสต์สองอัน ไม้กางเขนศาสนาคริสต์ผมทำเองนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อทองคำนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ผมบูชาไว้บางส่วนครับ ยังมีที่บ้านนครนายกอีกครับ ถ้าผมไปบ้านผมจะถ่ายมาลง YouTube ให้ทุกท่านดูครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ผมบูชาแม่นางกวักกวักเงินกวักทองเข้าบ้านครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ